ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีลพบุรีนะครับผมหน้าพระอุโบสถนะฮะที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ โบราณสถานสำคัญในจังหวัดลพบุรีนะฮะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พระปรางสามยอดนะครับผม
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมนึกยังไงไม่รู้นะครับ อยากจะนั่งรถไฟไปเที่ยวสักจังหวัดหนึ่ง และจังหวัดที่พอจะคิดออกอ่ะ ก็คงจะเป็นลพบุรีครับ เพราะว่าสามารถนั่งรถไฟไป แล้วก็สามารถเดินเที่ยวแถวนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องต่อรถไปไหนอีก ว่าแล้วก็ถึงที่สถานีกันแล้วนะครับ ไปครับผม เตรียมตัวซื้อตั๋วกัน ไปลุยลพบุรีกันครับผม
อ่าสวัสดีครับซื้อตั๋วไปลพบุรีอะฮะรอบเจ็ดโมงครึ่งครับ อ่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเรามีแผนจะเดินทางไปเที่ยวลพบุรีกันนะฮะ ไปแบบ one day trip นะครับ ไปเช้าเย็นกลับนะฮะ วันนี้การเดินทางของผมก็จะเป็นรถไฟนะครับ มาขึ้นที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ นะฮะ เรามาขึ้นรอบประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งนะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงตรงนะ เราได้ตั๋วมาแล้วครับผม นี่ครับ นี่ เป็นรอบเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ราคา ห้าสิบ บาทเองนะฮะ ถูกๆเลย รถไฟนะครับ ชั้นสามแบบธรรมดาธรรมดานะฮะ เพราะว่าวันนี้เราต้องการที่จะแบบ เอ่อ เที่ยวแบบสบายๆ ชิลๆนะฮะ ก็เนี่ยครับ ห้าสิบ บาทนะฮะ ไปครับ วันนี้นะครับเรามีแผนที่จะเที่ยวศาลพระกาฬนะครับ วัดพระศรีมหาธาตุนะฮะ ลพบุรีนะฮะ แล้วก็พระปรางสามยอดนะครับ ที่มีลิงเยอะๆนะฮะ หาของกินแถวนั้นนะครับ วนเวียนวนเวียนแถวนั้นนะฮะ แล้วก็ประมาณสักช่วงบ่ายเราก็กลับ โอเคครับผม ไป ขึ้นรถไฟกัน นี่นะครับทุกคน หน้าตาของตั๋วนะฮะ เป็นตั๋วธรรมดาที่สามารถฮิวใจได้นะครับ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองฮะ ไปลพบุรีครับผม
และตอนนี้ครับผมก็ได้ตั๋วมาแล้วนะ เราก็เดินมาดูที่บอร์ดนะครับ สำหรับรถไฟที่เราจะไปเนี่ยรอบเจ็ดโมงครึ่ง และตอนนี้ก็เจ็ดโมงสิบแล้วนะครับ ผมมายืนรอที่หน้าทางเข้า บี นะครับ เนี่ยครับ ได้ตั๋วมาแล้วใช่ไหม เราก็ต้องคว่ำแบบนี้ และประตูก็จะเปิดไปที่ชานชาลาครับผม
คันที่สี่พี่เขาบอกให้ดูป้ายเหลืองคันที่สี่ คันที่สี่คันที่สี่อ๋อเจอแล้วเจอแล้วคันนี้ไง อ๋อเราต้องดูป้ายเหลืองข้างหน้าโบกี้นะครับทุกคน โอเคไปครับ
สำหรับการเดินทางของผมวันนี้นะครับ ผมเดินทางด้วยรถไฟชั้นสามนะครับผม เพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง และนี่ก็คือบรรยากาศภายในรถไฟครับผม เนี่ยครับ ค่อนข้างชิลๆสบายๆหน่อย ดีนะครับ วันนั้นที่ผมเดินทางไม่ร้อนมาก นะครับ ก็จะมีคนที่เน้นประหยัดนะครับ หรือว่านั่งโดยสารใกล้ๆนะฮะ ผมเองผมก็มีกระเป๋ามาใบเดียวนะครับ เนี่ยครับ นั่งไปคนเดียวเลย สักพักนะครับ รถไฟก็เริ่มออกแล้วนะครับ บายบายเมืองหลวงกรุงเทพมหานครของเรานะฮะ นั่งกันไปแบบนี้นะครับ ชิลๆสบายๆ ค่อยๆเริ่มออกนอกเมืองไปทีละนิดทีละนิดนะครับ นี่ บรรยากาศข้างทางก็แบบว่า ชิลๆนะฮะ นานๆทีได้เดินทางรถไฟเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ รู้สึกซิลฮิวใจสบายๆง่ายๆหน่อยนะครับ มีทั้งของขึ้นมาขายนะครับ บางคนก็ยังไม่ได้กินข้าวมาก็สามารถซื้อบนนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ยครับ ง่ายๆนะฮะ ไม่ต้องหรูหราอะไรมากนะครับ แต่ก็รู้สึกสบายใจดีนะครับ เนี่ยครับ ออกมานอกเมืองแล้วอากาศสดชื่นนะฮะ แล้วสักพักนะครับ ก็ถึงอยุธยาแล้วครับผม อ่ะ เดินทางต่อกันอีกหน่อยนะครับ อีกนิดนึงจะถึงแล้ว และแล้วเราก็มาถึงนี่เลยครับผม ลพบุรีฮะ โอเค เตรียมลุยกันครับผม ไป
สถานีรถไฟลพบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง เป็นอย่าง
และตอนนี้ก็ใกล้จะสิบโมงแล้วนะครับ ผมมาถึงลพบุรีนะฮะ เฮ้ย นี่คือสถานีรถไฟเหรอเนี่ย รถไฟก็กำลังจะออกสถานีแล้วนะครับ เพื่อไปที่ยังจุดหมายข้างหน้า แต่ผมนะครับ เริ่มหิวแล้วครับ ขอซัดไส้กรอกก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เอามาจากบ้านหวังว่าจะกินบนรถไฟนะฮะ แต่ก็รู้สึกว่าคนเยอะนะฮะ จะกินก็อาย อ่ะ กองทัพเดินด้วยท้องครับผม ขอนั่งชิลๆที่ชานชาลาเนี่ยก่อนนะฮะ กินไส้กรอกไปก่อนพลางๆนะครับ ระหว่างนั้นก็นึกก่อนว่าจะเที่ยวที่ไหนดีนะฮะ พร้อมแล้วก็โอเค ไปลุยกันครับผม
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีลพบุรีนะครับผม นี่สถานีรถไฟลพบุรีนะอยู่ข้างหลังนี่นะ เดินออกมาปุ๊บนะครับ ถ่ายรูปตรงนี้ได้ก่อนเลย นี่นะฮะ เขามีรถไฟตกแต่งสวยงามไว้ถ่ายรูปได้ก่อนเลยนะครับผม นะฮะ นี่แล้วถ้าเกิดเราเดินออกมาใช่ไหม ยังไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะ เราเจอที่เที่ยวที่แรกเลยครับผม นี่ฮะ ใหญ่โตมโหฬารนะครับผมก็คือวัดพระศรีมหาธาตุนะฮะของลพบุรีนะครับผม เราจะเที่ยวที่นี่กันก่อนนะแล้วค่อยไปหาของกินกันไปครับผม โทษนะครับอันนี้ อ่าเปิดเข้าได้เลยใช่ไหมฮะ
เสียค่าธรรมเนียม
ได้ครับเท่าไหร่ฮะ
สิบบาทค่ะ
เอ๊ะพระปรางสามยอดนี่เราเดินไปตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับพี่อ๋อ
ตรงสุดถนนเลยค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณครับ นี่นะทุกคนได้มาแล้วนะครับผมอุดหนุนการเที่ยวไทยของเรานะฮะนี่ครับ โบราณสถานสำคัญในจังหวัดลพบุรีนะฮะ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับผมลพบุรีฮะ สิบบาทเอง ไปเที่ยวกัน
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดนี้นะครับ ไม่ปรากฏแน่ชัดนะครับว่าสร้างขึ้นในสมัยใดนะฮะ แต่ที่รู้ๆนะครับ มีความสวยงดงามมากๆเลยนะครับ คล้ายๆกับอยุธยานะครับ แต่ว่า นักท่องเที่ยวนะครับ ค่อนข้างน้อยไปนิดนึงนะครับ พอผมเดินเข้ามาในพระอุโบสถนะครับ ก็เจอกับนี่ครับ พระพุทธรูปนะครับ ปางสมาธินาคปรกนะฮะ ซึ่งมีความสวยงดงามมากจริงๆนะครับ ใครที่ได้เข้ามาเที่ยวยังสถานที่แห่งนี้นะครับ ควรที่จะมากราบไหว้ขอพรสักหน่อยนะครับผม โอเค ขอตัวถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะครับ สวยจริงๆ
อ่ะครับทุกคนตอนนี้นะครับอ่าผมก็มายืนอยู่ที่ตรงหน้าพระอุโบสถนะฮะที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ นะครับด้านในประดิษฐานนะพระ พระประธานอยู่นะครับพระพุทธรูปอยู่นะฮะก็อ่าผมเพิ่งเคยมาลพบุรีนะครับมามามาเที่ยวคนเดียวครั้งแรกนะฮะ ก็รู้สึกว่า มีความกลิ่นอายคล้ายๆกับไปอยุธยานะครับเป็นเที่ยวพวกประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้นะฮะก็เมื่อกี้ก็ได้มีการถ่ายภาพแล้วก็ได้ยกมือไหว้ขอพร พระพุทธรูปด้านหลังแล้วนะฮะ สำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าเออไปอยุธยามาบ่อยแล้วหรือว่าคนเยอะนะผมบอกเลยแนะนำที่นี่มากเพราะว่าตอนเนี้ย ดูสิครับ มีผมคนเดียวนะตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้ประมาณสัก สิบโมงกว่านะฮะ ก็ นักท่องเที่ยวน้อยนะครับก็แต่ว่ามุมถ่ายรูปเนี่ยสวยแบบ มากๆเลยฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นโบราณสถานเป็น <coughs> สถานที่เชิงประวัติศาสตร์ด้วยนะครับเนี่ยฮะ ใครอยากถ่ายแบบ art art chic ๆเนี่ยผมบอกเลยว่า ได้รูปตามต้องการแน่ๆนะฮะ โอเค ก็ค่าเข้านะครับแค่สิบบาทเองนะครับออกมาจากสถานีรถไฟนะฮะอยู่ตรงข้ามเลยเดินมาปุ๊บซื้อตั๋วสิบบาทปุ๊บเข้ามาได้เลยฮะแล้วก็ภายในบริเวณนี้กว้างมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปนะครับให้ชิวๆกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวที่ถัดไปกันครับผม
สำหรับผมนะครับ นานๆทีนะครับ จะได้มาเที่ยวยังโบราณสถานแบบนี้นะฮะ ขอกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรซะก่อนนะครับ แล้ววันนั้นนะครับ พอพระอาทิตย์เริ่มขึ้นนะครับ สายๆอากาศเริ่มร้อนนะฮะ แวะกินน้ำก่อนก็ยังดีนะฮะ โอ้โหไม่ไหวครับ เที่ยวโบราณสถานเนี่ยนะฮะ ที่กลางแจ้งแบบนี้ค่อนข้างร้อนนะฮะ แต่ที่เนี่ยบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ไปอยุธยามาบ่อยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มอิ่มตัวแล้วนะครับ มาที่นี่เลยนะฮะ นักท่องเที่ยวน้อยนะครับ แล้วก็ เอ่อรู้สึกว่ามาแล้วมันอิ่มใจอะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าประเทศของเรานะครับ เหลือโบราณสถานไว้ให้เราศึกษา แล้วก็สวยงดงามแบบนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ สบายๆเลย
ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมยังเพลิดเพลินกับ การชมโบราณสถานนะฮะที่วัดพระศรีมหาธาตุลพบุรีนะฮะก็ feel คล้ายๆกับไปเที่ยวอยุธยานะฮะแต่ว่าคนจะน้อยกว่านักท่องเที่ยวแทบแบบไม่ค่อยมีเลยผมมาเนี่ยเจอไม่ถึงไม่ถึงสิบคนเลยนะเดินสวนกันไปสวนกันมาประมาณนี้นะ คือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับสำหรับการที่ ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับนั่งรถไฟสบายๆชิลๆกับวันว่างๆอย่างเงี้ยนะประมาณสัก ห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาทเองนะฮะนั่งขาไปขากลับนะฮะก็เป็นร้อยหนึ่งนะฮะแล้วก็เดินเที่ยวอยู่แถวนี้นะฮะเพราะว่ารถไฟมาถึงปุ๊บก็ไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยครับเข้ามาที่นี่ได้เลยใช่ไหมแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับก็จะมีพระปรางสามยอดนะครับ ศาลพระกาฬนะฮะแล้วก็ที่เนี่ยครับวัดพระศรีมหาธาตุนะแล้วก็ยังมีอาหารอร่อยๆนะครับซึ่งเมนูนี้ที่ผมจะไปกินเนี่ยชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเจ็บนะฮะเดี๋ยวลองไปดูนะว่าเจ็บขนาดไหนนะ ก็ตอนนี้นะครับก็ ใช้เวลากับที่นี่สักพักหนึ่งเนี่ยน่าจะโอเคประมาณหนึ่งละนะฮะเดี๋ยวจะเดินเลียบไปนะครับเลียบไปเลยนะฮะอ่าแล้วก็จะถึงตรงอ่าพระปรางสามยอดนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนั้นนะเราจะไปชิมกันสักหน่อยนะครับโอเคครับเพื่อนๆนี่นะครับผมสวยสวยมากๆเลยนะฮะ ไม่ได้ทำคลิปมาพักหนึ่งใหญ่ๆเลยแหละเพราะว่าเราก็ติดงานด้วยเนาะอะไรด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่วันนี้วันว่างๆก็เลยได้มีโอกาสกลับมา ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างเงี้ยท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเนี้ยสบายๆนะครับก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด subscribe ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันโอเคครับผมไปสบายๆนะฮะโอเคร้อนนิดนึงไม่เป็นไรทนได้เพื่อเที่ยว
และพอผมเริ่มเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาสะดุดตากับโบสถ์เล็กหลังนี้นะครับ ซึ่งพอหาข้อมูลแล้วเนี่ย มีศิลปะแบบฝรั่งเศสนะครับ มาประยุกต์ใช้ด้วยนะครับ ดูสิครับ สวยสดงดงามเลยทีเดียว เป็นการเดินเที่ยวโบราณสถานแบบพักผ่อนหย่อนใจมากเลยครับทุกคน ถึงแม้แดดจะแรงไปหน่อยนะครับ แต่ก็รู้สึกดีมากๆเลย กับการได้อิสระในการเที่ยวในวันนั้นครับ ไปครับ เราเตรียมออกจากที่นี่นะครับ แล้วก็เดินไปเที่ยวที่ถัดไปกันนะฮะ ก่อนจะกลับนะครับ ก็เนี่ยครับ ยกมือไหว้พระสักการะ พระพุทธรูปปางสมาธิหน้าปกซะหน่อยนะครับ ไปครับผม เที่ยวที่ต่อไปกัน
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็จะเที่ยงแล้วนะครับก็เริ่มจะหิวแล้วฮะเราจะเดินไปที่ตรงพระปรางสามยอดนะครับแล้วก็ ไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเจ็บนะครับผมนะฮะไปลองชิมดูซิว่าอ่าจะรสเจ็บยังไงนะฮะไปโอเคตอนนี้ก็เริ่มมีแดดนะแต่วันที่ผมมาเนี่ยยังดีหน่อยมีมวลอากาศเย็นนะสบายๆนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเดินไปหกร้อยเมตรถึงเลยพระปรางสามยอดครับผม
แล้วระหว่างทางที่จะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยนะครับ ผมเดินผ่านนี่ครับ วัดอินทรานะฮะ ก็เป็นโบราณสถานเล็กๆนะครับ เนี่ยนะครับ พร้อมกับกราวิตี้รูปลิงจ๋อแบบนี้นะครับ ใครเดินผ่านนะครับ แวะถ่ายรูปได้เลยนะครับ รับรองว่าเก๋ไก๋แน่นอนฮะ
ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พระปรางสามยอดแล้วนะครับ ด้านหลังเป็นศาลพระกาฬเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาเที่ยวนะครับทั้งนี่เลยครับ พระปรางสามยอดนะ แล้วก็ศาลพระกาฬด้วย แต่ตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเจ็บรออยู่ ไปกินก่อน ทุกคน มีอะไรจะบอกแหละ ตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่ยุทธภูมิกันแล้วนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับผมศัตรูของเรานะฮะ ใครที่มาเดินแถวนี้นะครับ ต้องคอยระวังนะฮะ แต่เริ่มน้อยลงแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ รัฐบาลเขาจับไปดูแลเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับแต่ยังมีนะครับเราต้องแย่งพวกกล้องหรือว่าพวกมือถือนะต้องระวังนะฮะ
โอ้ยทุกคนและนี่นะครับ คือสภาพร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเจ็บนะครับ วันนี้ปิดครับผม ทำผมเจ็บมากเลยครับ ไม่เจ็บอย่างเดียวนะ หิวด้วย
จบแล้ว จบแล้ว แล้วแถวนี้แม่งไม่มีอะไรกินด้วยดิ ดูแล้วมันเหมือนไม่ค่อยมีอะไรกินเลยอะจริงๆนะทุกคนแถวเนี้ย ส่วนใหญ่ร้านปิดเยอะมาก แล้ว แล้วคือไอ้ที่เราหาข้อมูลมา มันก็มีแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเจ็บนี่แหละ แต่ตอนนี้เจ็บเลยเนี่ย หิวด้วยเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ได้เจ็บอย่างเดียวนะหิวด้วย ไปเดี๋ยวเดินหาข้างหลังเผื่อมีอะไรกิน โอ้ย ปิดอะไรวันนี้วะเนี่ย เสียลมเสียลม ปกติร้านนี้เขาปิดบ่อยไหมครับคุณลุง
ก็
บ่อยเหมือนกัน
ก็บ่อยบางทีมาก็ไม่ขาย
<laughs> อ๋อ
หลายวัน
นักท่องเที่ยวจะมากินบางทีก็ปิดตลอดเลยนะ
นั่นแหละ
เออแต่ตรงนี้มีตลาดใช่ไหมครับคุณลุง
มีฮะข้ามฝั่งนู้นแหละ
อ๋อ โอเค มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหมือนกันเนาะ
มีเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
อ๋อแต่หมูได้ได้ได้
แล้วพวกไอ้
ได้ครับ
ไอ้ เครื่องเครื่องในอะไร
อ๋อ เดี๋ยวนี้ลิงน้อยเลยลูกน้องลุงนะลิง
มันจับไปแล้วอะ
อ๋อ
ไปอยู่ในกรงถ้าจะดูต้องเหมาเครื่องไป
อ๋อ อ๋อ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตลาดพอ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณลุง ได้พิกัดใหม่แล้วทุกคน เราเดินมาเจอคุณลุงนะใจดีเขาบอกว่าเดินเข้าไปเนี่ยมีตลาดเนาะแล้วก็ มีร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวเราไปตลาดกัน
และสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ผมก็มาอยู่ที่ร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือหมูโกเฮงครับผม นี่นะครับ เปิดมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ นี่สำหรับผมนะครับ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับ เกาเหลาหมูน้ำตกนะฮะ พร้อมกับข้าวเปล่าครับผม ลองกินกันหน่อยรสชาติเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกนะครับ คงซดน้ำกันก่อนนะครับ บอกเลยครับว่ารสชาติใช้ได้นะฮะ นี่เลย เขาเปิดมานานแล้วนะ ของเขาต้องดีจริงนะฮะ โอเค ไปครับผม อิ่มท้องเตรียมไปเที่ยวกันต่อครับผม ขอกินก่อน
ครับ อันนี้ค่าเข้าเท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
โอเค
เอาแป๊บ แว่นตาต้องระวังนะแว่นตาโทรศัพท์ค่ะ
ได้ เดี๋ยวเก็บเลยฮะ
อย่าไปถ่ายใกล้ๆลิงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมื่อกี้เขาแย่งไป
ได้ได้เลย <laughs> เดี๋ยวนี้น้อยลงเยอะนะครับ
ก็เอาไปหกร้อยตัวครับก็พอยังพอเหลืออยู่
อ๋อ โอเค
ค่ะถือไม้ติดไปอันนึงค่ะแว่นตาต้องระวังค่ะ
อ๋อได้ <laughs> โอเค
เพราะว่าเวลาเอาไปแล้วมันจะเอามาคืนยาก
อ๋อได้ได้
จะขึ้นที่สูงเลยค่ะ
โอ้ โอเค โอเค ขอบคุณครับ
เออ เอากินกินข้าวเฉยนะ
นี่ฮะ
ก็เลยเจอตรงนี้บล็อกก่อน
ได้อาวุธมาแล้ว ใครมาที่นี่ต้องมีอาวุธนะ อืม
เราก็ไม่รู้
ครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่พระปรางสามยอดนะครับผม นี่ แล้วตอนเราซื้อบัตรเข้าชมนะครับ พี่พนักงานเขาต้องให้นี่มาด้วยครับผู้ชุบ อาวุธป้องกันลิงครับผม เขาจะบอกเลยนะว่า แว่นตา กล้องถ่ายรูปมือถืออะไรพวกนี้นะครับ กำลงกำไรพวกรูปประคำอะไรพวกนี้ ต้องระวังลิงให้มาก เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราโดนมันโฉบไปปุ๊บเนี่ย จะได้กลับคืนมายากมากๆเลย นะครับ และที่สำคัญคือสีของลิง แม่งเหมือนสีของของของพระปรางนี่ด้วย ก็ต้องระวัง สีมันกลืนๆนะ ก็ไม่อยากเข้าไปใกล้ๆมากนะฮะ วันนี้เราก็เดินรอบๆก็พอนะ เพราะว่าข้างในก็ ไม่รู้จะเข้าไปมันมืดๆนะ โอเค แต่ค่าเข้าก็สิบบาทนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยโบราณสถานที่นี่ค่าเข้าถูกมากๆเลยครับ สิบบาทเอง นะครับ ไปเดินชมรอบๆกัน พร้อมกับอาวุธพิฆาตมาร เฮ้ย ไง ลุยเลยไหมลุยเลยไหม โอ้ อย่าอย่าอย่าต้องระวัง เดี๋ยวถ้าเกิดมันเอาไปแล้วเราจะเอาคืนมายาก เราต้อง อย่าไปเก่ากับเขา เพราะว่าเขาเป็นคนพื้นที่ โอ้โห เพียบเลยทุกคน หืม ตัวเล็กตัวน้อยเพียบไปหมด ระหว่างที่เราไปตรงนู้นนะฮะ ตรงนี้ก็มีตัวเล็กมาต้องระวังนะ ต้องระวัง ต้องระวัง อย่าเข้ามานะ เราจะโดนลุมไหมถ้าเกิด เรากู่เข้าไปนะ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องพระปรางบ้างดีกว่านะครับ ก็ เป็น <coughs> โบราณสถานนะที่ใครมาลพบุรีนะก็ต้องมาที่นี่นะครับผม นะฮะ นี่นี่นี่ มุมถ่ายรูปก็สวยด้วย แต่ว่าจะไม่เหมือนกับ อ่า วัดพระศรีมหาธาตุตอนเช้านะที่เราได้ไปนะฮะ นั้นก็จะโล่งๆนะครับ เที่ยวแบบปลอดภัยนะ ไม่ต้องระแวงลิงมาแย่งมือถือนะฮะ อยู่ใจกลางเมืองเลย โอเค เดี๋ยว ขอเดินชมรอบๆนะครับ ถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน นี่ฮะ
สำหรับใครที่จะมาเที่ยวลพบุรีนะครับ จะไม่มาสถานที่แห่งนี้ก็คงจะมาไม่ถึงลพบุรีนะฮะ ที่นี่คือพระปรางสามยอดครับผม โบราณสถานใจกลางเมืองลพบุรีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะมานะครับ เนี่ยครับผม ระวังลิงจ๋อกันด้วยนะฮะ เก็บของมีค่าให้มิดชิดนะครับ เดินถ่ายรูปรอบๆก็คงพอแล้วมั้งฮะ ไปครับ เที่ยวกัน
เป็นการเที่ยวที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับผม เพราะว่าเมื่อเพื่อนเรามาอยู่ใกล้ๆแบบนี้ เฮ้ยเพื่อน หวัดดี ทำไรอ่ะ หยิ่งซะด้วยไม่ตอบ นะสงสัยจะหิว แทะกำแพงเขาแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็น โบราณสถานนะครับ ใจกลางเมืองลพบุรีนะฮะ พระปรางสามยอดครับผม นะฮะค่าเข้าสิบบาทไม่แพง เยี่ยมมากๆเลย แล้วก็มีมุมหลบแดด เยี่ยมมากนะ โอเค แล้วก็มีลิงให้ดูด้วยครับ ผมขออนุญาตไม่ได้เดินเข้าไปในตัวพระปรางนะครับ เพราะว่า กลัวลิงจะมาแบบโฉบนู่นโฉบนี่อะไรเงี้ย เพราะมีเป้กระเป๋าเป้มีของแบบห้อยนู่นห้อยนี่อะไรไว้เยอะอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นก่อนนะครับ
พระปรางสามยอดนะครับ ศิลปะเขมรแบบบายนนะฮะ มีอายุประมาณ สองร้อย กว่าปีแล้วนะครับ ที่เนี่ยฮะเป็นเอกลักษณ์ของการท่องเที่ยวใจกลางเมืองลพบุรีเลยนะครับ ใครมาที่นี่ก็ต้องมาที่พระปรางสามยอดนะครับ เนี่ยครับ ศิลปะค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับ สองร้อย กว่าปีนะฮะ แต่เที่ยวก็ระวังลิงจ๋อกันด้วยนะครับผม ไปครับ ลุย
ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราเสร็จจากที่พระปรางสามยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปไหว้ศาลพระกาฬนะฮะฝั่งตรงข้ามนี่เองนะฮะ ก็ นี่นะครับ นี่ นะครับ โอเค เราเข้าไปไหว้ ศาลพระกาฬเสร็จปุ๊บเราจะเดินที่สายรถไฟนะฮะ แล้วก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพครับผม one day trip มันก็จะง่ายๆแบบนี้นะฮะไปโอเคครับผมไปศาลพระกาฬกัน เป็นไง สวยไหมล่ะ เออ
ศาลพระกาฬ ศิลปะแบบขอมโบราณนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อพระกาฬนะครับ ใครมาลพบุรีก็ควรที่จะมาไหว้ ขอพรที่นี่นะครับ เริ่มกันเลยครับผม เนี่ยนะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ ใส่ตามกำลังศรัทธาได้เลยครับผม ขอพรกัน
นี่นะครับผม ก็หยอดตามกำลังศรัทธานะฮะ แล้วก็ ธูปเทียนดอกไม้ครับผม ไปไหว้พระกัน ครับผม สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลพบุรีครับผม ศาลพระกาฬครับ
และนี่คือเจ้าพ่อพระกาฬนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กลางเมืองลพบุรีนะครับ ใครมาเที่ยวก็มากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับผม และกราบไหว้เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปเช็คอินกันด้วยนะครับ ศาลพระกาฬครับผม ลพบุรี สำหรับผมแล้วการเที่ยววันนี้คงจะหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ เตรียมตัวเดินทางกลับไปที่กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรานะฮะ อ้อยเป็น สามสี่ ชั่วโมงที่ผมรู้สึกอิ่มใจมากๆ
ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึงที่สถานีรถไฟลพบุรีนะฮะนี่ครับผม กำลังจะนั่งกลับไปที่กรุงเทพแล้วนะฮะก็โอเคครับผมเป็น one day trip ที่สั้นๆมากๆนะครับแต่ว่าเที่ยวง่ายเพราะว่าทุกที่อ่ะก็อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะตั้งแต่วัดพระศรีมหาธาตุเนาะพระปรางสามยอดนะฮะแล้วก็ศาลพระกาฬนี่นะครับผมโอเค เป็นการเที่ยวที่แบบคุมงบได้เนาะแบบไม่เท่าไหร่ก็สามารถเที่ยวได้หนึ่งวันนะมาเช้าเย็นกลับนะแล้วก็รถไฟก็ถูกมากๆเลยนะขาละห้าสิบบาทเองนะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมไม่ได้ทำคลิปนานแล้วอะทำทั้งทีกดกันหน่อยนะช่องเล็กๆที่ทำให้ทุกคนเที่ยวได้กว้างขึ้นนะครับผมบิ๊กพาเที่ยวนะฮะโอเคแล้วไว้ทริปหน้าเที่ยวกันใหม่โอเควันนี้ไปละนั่งรถไฟกลับกรุงเทพสวัสดีครับ